มีวันหนึ่ง จุ๋มก็ชวนตอนเช้าว่ามาอธิษฐานร่วมกัน ก็นั่งอธิษฐานกันสามคน อธิษฐาน อธิษฐานไปน้ำตามก็ไหลเป็นน้ำเลย แล้วก็ได้ยินเสียง ยายรัตเอ๊ะ ยายรัต ก็หยุดอธิษฐานถามจุ๋มว่ายายรัตหมายความว่ายังไง จุ๋มบอกเออเดี๋ยวไปอ่านพระคัมภีร์ให้ แล้วจุ๋มก็ไปอ่านพระคัมภีร์ว่า ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ย ลูกเจ้ารอดอะไรนะ
ค่ะ ก็คือ ก็ก็คือว่าแม่เขาจะเป็นห่วงเกี่ยวกับแจ๋ว
ทะเลาะกับแจวไงมีปัญหาเยอะอะไรเงี้ย
เออ คือ ช่วงที่ว่าจะต้องให้คีโมอะค่ะ คือจะต้องเจาะเลือดตรวจก่อนว่าเลือดผ่านหรือเปล่า ถ้าเลือดไม่ผ่านก็ไม่สามารถให้คีโมได้ ถ้าเกิดเลือดผ่านก็โอเคให้คีโมได้ แล้วเขาจะแม่เขาจะดูแลเรื่องการกิน แล้วแจ๋วก็จะแบบไม่ค่อยอยากจะกินอะไรกินน้อยอะไรอย่างเงี้ย แม่เขาก็พะวงเป็นห่วงมากเลย แล้วก็วันนั้นก็เห็นเขาบอกว่า เหมือนเขาหน้าเขาเหมือน อมทุกข์ <laughs> ก็เลยบอกเออแม่เรามาอธิษฐานกัน แล้วแม่ก็พูดถึงว่าเนี่ยได้ยินเสียงคำว่ายายรัตยายรัตหมายถึงอะไร คือ เราก็พอรู้อะค่ะ แต่รายละเอียดเรารู้ไม่ลึกไงค่ะ รู้ว่าเป็นในธรรมศาลาที่ขอความช่วยเหลือจากพระเยซู ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวยังไงไปอ่านรายละเอียด ในยายรัตเนี่ย อยู่ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่บทที่แปดข้อที่สี่สิบเอ็ด ซึ่ง พระเยซูได้ตรัสกับ ยายรัตว่า อย่ากลัว อย่ากลัวจงเชื่อเท่านั้น แล้วลูกท่านจะหาย ก็เลยบอกว่าแม่ เนี่ยพระเยซูมาตรัสกับแม่โดยตรงเลยนะ ว่าให้แม่ว่าอย่ากลัวอย่ากระวนกระวาย ยังไงอ่ะพระเจ้าจะดูแลแล้วก็รักษาแจ๋วเอง ก็เลยบอกให้เขาว่า ตัดความกังวลไปให้มาพึ่งพระเจ้าดีกว่า โดยการอธิษฐานขอพระเจ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วนะคะ
ก็แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ที่เขาไม่ได้ที่เขาไม่ได้มาแคร์เพราะว่าเช้าวันพฤหัสอะจะต้องไปพบหมอเพื่อที่จะให้คีโม แล้วก็เราก็ลุ้นเหมือนกันนะ เอ๊ะ เลือดจะผ่านไม่ผ่าน
แบบไป
ก็
ไปเข้าค่ายก็ไม่กินอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
กลับมาก็แบบกังวลไงกลัวจะไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย ก็ทะเลาะกัน
ก็ ค่ะ แล้วเราก็ลุ้น แล้วเราไม่โทรศัพท์ ตกเย็นแล้วก็เห็นเขาไม่โทรมาว่าจะต้องกลับบ้านก่อนอะไรแล้ว แล้วก็คิดว่าใส่เลือดอะโอเคผ่านให้คีโมเรียบร้อย แล้วก็เรา ตกเย็นเราเลิกงานแล้วก็ถามแม่ว่าเรียบร้อยไหมแม่บอกโอเคเลือดผ่านก็ขอบคุณพระเจ้า